ส่วนทางฝั่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 1 ของเมืองที่น่าจะไปอยู่เพื่อการเกษียณมากที่สุดในโลกครับ US News and World Report ก็เปิดเผยผลการจัดอันดับประเทศที่เหมาะกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณมากที่สุดครับ ปรากฏว่าสวิตเซอร์แลนด์ยังคงครองอันดับที่ 1 ได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เหตุผลเป็นเพราะว่าระบบบริการสุขภาพที่ดี และอัตราภาษีที่ต่ำด้วยครับ ผลสำรวจดังกล่าวได้รับจากผู้ที่ตอบแบบสอบถามเกือบ 17,000 คนทั่วโลก แล้วก็ผู้ที่ตอบแบบสำรวจกลุ่มย่อยอีก 5,900 คนที่อยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ 40 กลางๆขึ้นไป โดยพิจารณาจากคุณลักษณะ 7 ด้าน เช่น ราคาต้องจับต้องได้ สภาพแวดล้อมด้านภาษีก็ต้องเอื้ออำนวย ความเป็นมิตร สถานที่น่าอยู่ ภูมิอากาศน่ารื่นรม สิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ และระบบสาธารณสุขที่ดี รายงานระบุนะครับว่าประเทศไทยนั้นติดอันดับที่ 17 ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 18 ในรายงานในช่วงปีที่ผ่านมา รั้งอันดับสูงที่สุดในอาเซียนและเอเชีย และเมื่อมีการพิจารณาปัจจัย 7 ด้านดังกล่าวก็จะพบว่าประเทศไทยนั้นนำมาเป็นอันดับที่ 1 ในเรื่องของราคาย่อมเยาและอันดับที่ 9 ด้านความเป็นมิตรครับ สำหรับผลการจัดอันดับประเทศที่น่าอยู่ที่สุดสำหรับวัยเกษียณ 10 อันดับแรกจาก 89 ประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 คือสวิตเซอร์แลนด์ รองลงมาอันดับที่ 2 คือนิวซีแลนด์ 3 คือโปรตุเกส 4 ออสเตรเลีย 5 สเปน 6 แคนาดา 7 คือเดนมาร์ก 8 เนเธอร์แลนด์ 9 คือสวีเดน และอันดับที่ 10 คือลักเซมเบิร์กครับ ส่วนประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียที่ติดอันดับรองลงมาจากประเทศไทย มีดังต่อไปนี้นะครับ ไทยได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 17 มาฟิลิปปินส์นะครับอันดับที่ 22 มาเลเซีย 27 สิงคโปร์ 29 ส่วนญี่ปุ่นนะครับอยู่อันดับที่ 34 อินโดนีเซีย 35 เวียดนามตามมาที่อันดับที่ 36 และประเทศเกาหลีใต้อันดับที่ 50 นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ